สวัสดีครับผมวันนี้เฮียอาร์มคนรักรถนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามีภารกิจ ไปดูมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ ตามไปกันครับผม ครับกำลังเดินทางนะไปหน้าด่านขุนทดนะครับ วันนี้มี มีคนมาด้วยมีคนมาเป็นเพื่อนนะ <laughs> หมอแก้วครับ
อยากมาด้วยค่ะ
หมอแก้วอยากมาด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม ไปดูรถถึงด่านขุนทดนะครับก็ ไม่จบนะครับรถไม่สวยนะ อันนี้เราก็เลยขับกลับเข้ามาที่โคราชนะครับแถวเซฟวันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะจบไหม โอเคครับผมมาถึงรถแล้วนะก็ได้ลองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับรถก็สภาพ สวยๆคลิปนี้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูเอกสารแล้วก็คุยตกลงราคานะครับ นี่ครับ สวยๆนะชุดชามไม่มีดังรถ รถเช็คเช็ค เช็คตามระยะตลอดนะ รถมือเดียว โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้กลับบ้านไหม โอเคครับผมกลับจากดูมอไซค์ก็มาดูกระบะนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวนัดกับพี่เจ้าของรถไว้นะวันวันที่สิบหกนะครับสิบหกจะรับรถนะฮะก็ มัดจำไว้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดตามไว้ได้นะฮะ ส่วนมอไซค์ก็เดี๋ยวรอเอกสารนะครับเขาจะแจ้งมาพรุ่งนี้นะฮะว่าเอกสาร พร้อมถ้าเอกสารพร้อมพรุ่งนี้ก็ไปเอามอไซค์ โอเคครับผม สวัสดีครับ กำลังเดินทางกลับนะครับ นี่มากับมือฉมังในการหารถนะครับเจ๊แก้วนะฮะ
งานแรกก็แบบโชคดีมากเลยค่ะ ได้รถในเมืองโคราชไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ โอเค
มอไซค์ก็สวยใช่ไหมมอไซค์
ใช่มอเตอร์ไซค์ก็สวย
มอไซค์รอลุ้นเอกสารพรุ่งนี้นะ
ใช่ ขอให้ เอกสารเรียบร้อยนะจะได้เอารับรถกลับบ้าน
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย